ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ผมก็มีปืนพกระดับตำนานมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นตำนานที่ยังคงมีลมหายใจนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีการผลิตและจำหน่ายอยู่ ตัวที่นำมารีวิวนี้ก็เป็นปืน Sig Sauer รุ่น P สองสองหก Legion SAO นะครับ ก็จะเป็นไก Single Action Only นะ ตัวนี้จะแตกต่างจาก P สองสองหก รุ่นมาตรฐานอื่นๆ ที่มันจะเป็นไก Double Single นะครับ แต่ตัวนี้ยิงได้แค่ Single Action เท่านั้นนะครับ ไม่มีไก Double นะฮะ ปืน Sig Sauer P สองสองหก เนี่ยมันได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนะครับว่าเป็นปืนพกที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายมากกว่า สามสิบ หน่วยงานนะที่เขาเลือกรับปืนรุ่นนี้เข้าประจำการเป็นปืนพกให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนั้นๆนะครับ จริงๆแล้วปืน SIG P สองสองหก เนี่ยมันเคยร่วมการทดสอบร่วมการคัดเลือกในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะที่กองทัพสหรัฐเขาคัดเลือกปืนพกรุ่นใหม่ที่จะเข้าประจำการแทนที่ปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนั้นทางกองทัพเขาก็ตัดสินใจเลือก Beretta เก้าสิบสอง นะครับ เมื่อบรรจุเข้าประจำการแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็น Beretta เอ็ม เก้า นะ จากทั้งหมด ยี่สิบ กว่าบริษัทที่ส่งเข้าไปร่วมทดสอบในครั้งนั้น มีหลุดเข้าด่านสุดท้ายแค่ สอง รุ่นก็คือ Beretta เก้าสิบสอง กับ SIG P สองสองหก นะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพการยิงทดสอบเนี่ย สูสีกันมากนะ กินกันไม่ลงนะครับ ไม่มีใครด้อยกว่าใคร แต่ที่ SIG P สองสองหก แพ้ให้กับ Beretta ก็เป็นเรื่องของราคานะครับ เมื่อรวมแพ็กเกจนะครับอย่างอื่นพวก อะไหล่ แมกกาซีนนะครับ รวมกันแล้วเนี่ย P สองสองหก มีราคาแพงกว่า Beretta เก้าสิบสอง เพราะฉะนั้นทางกองทัพเขาเลยตัดสินใจเลือกรับ Beretta เก้าสิบสอง เข้าประจำการนะครับสำหรับประวัติความเป็นมาของเจ้า Sig Sauer P สองสองหก เนี่ยนะครับ มันถูกออกแบบประมาณยุคปี แปดสิบ นะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แล้วก็ใช้เวลาออกแบบอยู่ประมาณ สาม ปีนะฮะ แล้วเสร็จในปี หนึ่งเเก้าแปดสาม นะครับ แล้วปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็มี โครงการคัดเลือกปืนนะครับ เขาก็ส่งเข้าไปประกวด แต่ก็ไม่ได้รับเลือกอย่างที่บอกไปนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เลยมามุ่งเน้นเจาะตลาดพลเรือนนะครับ ก็ทำขายทั้ง เป็นปืนพาณิชย์สำหรับประชาชน แล้วก็ ส่งขายสำหรับหน่วยงานรัฐด้วยนะครับ แล้วก็มีกองทัพหลายๆประเทศนะ ออเดอร์เข้าไปใช้ประจำการก็เยอะ รวมถึงประเทศไทยก็ยังออเดอร์เข้ามา ใช้ประจำการเลยนะครับสำหรับเจ้า SIG P สองสองหก นี้นะฮะ มันเป็นปืนที่ปรับปรุงต่อยอดมาจากเจ้า P สองสองศูนย์ นะครับ สองสองศูนย์ มันจะเป็นแม็กแถวเดียวนะ ยุคนั้นเนี่ยยุคปี แปดสิบ มันเป็นยุคของ Wonder Nine Fever นะครับ กระแสเก้าลูกดกเป็นที่นิยมฮอตฮิตมากนะครับ SIG ก็เลยต้องปรับตัวโดยการออกปืน เก้า มม ลูกดกออกมาใช้แม็กสองแถวนะครับ ก็ออกมาเป็นตัวนี้แหละ สองสองหก เนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกนะครับ หลังจากนั้นก็ออกไอตัว Compact ออกมานะครับ สองสองเก้า สองสองแปด นะฮะ มีหลายรุ่นย่อยนะครับที่ออกตามมาสำหรับ Sig Sauer P สองสองหก Legion SAO เนี่ยนะครับ ก็เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติ ใช้กระสุนขนาด เก้า มม ลูเกอร์ หรือ เก้า พาลานะครับ จริงๆแล้วมันก็มีหลายขนาดกระสุนนะครับ เจ้า SIG P สองสองหก เนี่ย มีทั้ง สามห้าเจ็ด SIG มีจุดสี่ศูนย์ สมิธ แล้วก็มีจุดสองสอง ด้วยนะครับ จำไม่ได้ว่ามีตัวไหนอีก แต่ก็ออกมาหลายขนาด แต่ขนาดที่ได้รับความนิยมก็คงเป็น เก้า มม ลูเกอร์ ตัวนี้จัดว่าเป็นปืนขนาดมาตรฐาน full size นะครับ ลำกล้องยาว สี่จุดสี่ นิ้วครับ ถ้าเทียบกับ Sig Sauer P สองสองเก้า เนี่ย ก็จะใหญ่กว่านิดนึง ยาวกว่านิดนึงนะครับ เพราะ Sig Sauer P สองสองเก้า มันเป็นตัว Compact นะครับ ผมมี สองสองเก้า Legion SAO มาเทียบให้ดูด้วยนะครับ กระบอกนี้เคยรีวิวไว้แล้วเป็นปืนของพี่เจนะครับ ก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดท่านใดยังไม่ดูรีวิวก็ไปดูได้นะครับ เทียบให้ดูพี่กับน้องนะครับ ตัวนี้ สองสองเก้า Legion SAO ส่วนตัวนี้ สองสองหก นะครับ สังเกตปลายสไลด์ สองสองหก จะยาวออกมา เพราะลำกล้องมันยาวกว่าครึ่งนิ้วนะครับ ตัวเฟรมปืนก็เช่นกัน สองสองหก จะยาวกว่า ด้ามจะอวบกว่า ใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับ โครงปืนเฟรมปืนก็จะหนากว่าด้วยนะ ให้ดูรายละเอียดความสวยงามนะครับของตัวปืน Sig Sauer P สองสองหก Legion SAO นะครับ ให้ดูที่สไลด์ก่อนนะครับ เขาก็จะมีข้อความบอกชื่อยี่ห้อชื่อรุ่นไว้นะครับ ที่ฝั่งซ้ายมือ ดูที่ฝั่งขวามือก็ไม่มีข้อความเขียนไว้เลย จะมีที่เฟรมปืนนะครับ บอกที่อยู่ที่ตั้งโรงงานอยู่ที่ เนวิงตัน รัฐนิวแฮมป์เชียร์ ยู เอส เอ นะครับ กระบอกนี้ผลิตจากสหรัฐอเมริกานะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีผลิตจากเยอรมันด้วยนะครับแต่ปัจจุบันนี้โรงงานที่เยอรมันก็ปิดไปแล้วนะครับทั้งหมดก็จะย้ายไปผลิตที่อเมริกาหมดแล้วนะฮะ ในส่วนของวัสดุนะครับตัวสไลด์ปืนทำมาจากสเตนเลสสตีล เฟรมปืนทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับแล้วก็มีการทำผิวแบบ Cerakote ให้มันมีสีเทาๆนะแต่มันก็ไม่ออกโทนเทาซะทีเดียวมันออกเทาแบบ บอกไม่ถูกอะเทาเขียวๆทึบๆนะฮะมันไม่ออกโทนเทาขาวนะ เออบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่เขาบอกว่ามันเป็นสีเทาก็ต้องตามนั้นนะครับ ที่ลำกล้องปืนก็จะมีข้อความบอกขนาดกระสุนนะครับตัวลำกล้องก็อย่างที่บอกไปว่ามีความยาวอยู่ที่ สี่จุดสี่ นิ้ววัสดุก็ทำมาจากเหล็กนะครับแล้วก็รมดำเอาไว้ที่ด้านบนสไลด์เนี่ยก็จะมีชื่อรุ่นย่อยนะครับ Legion พร้อมตาสัญลักษณ์ประทับไว้นะฮะ หลายท่านก็อาจจะมีคำถามนะครับว่ารุ่น Legion เนี่ยมันแตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างไรจุดหลักๆก็คือตัวประกับด้ามปืนนะครับซึ่งรุ่น Legion เนี่ยเป็นประกับ จี สิบ สีดำแล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงกลางด้ามนะครับทั้งสองฝั่งเลยมันเป็นประกับที่เขาออกแบบมาให้มันบางแบนเป็นพิเศษนะครับเวลาจับปืนเนี่ยก็จะให้ความกระชับถนัดมือมากกว่ารุ่นอื่นที่ประกับด้ามมันจะค่อนข้างหนานะครับบวกกับด้ามปืนที่มันอวบอ้วนอยู่แล้วเนี่ยประกับหนามันก็ยิ่งอ้วนไปกันใหญ่จับไม่ค่อยถนัดหรอกครับบอกตรงๆนะโดยเฉพาะคนมือเล็กแบบผมเนี่ย แต่ถ้าเกิดเนี่ยตัวเนี้ยบอกตรงๆว่าให้ความรู้สึกที่ดีมากจับถนัดมือกว่ารุ่นอื่นนะครับสำหรับรุ่น Legion ตัวนี้นะฮะตัวสไลด์ปืนก็มี serration ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับที่เฟรมปืนก็มีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมนะครับไฟฉายเลเซอร์ก็เป็นไปตามมาตรฐานของปืนระดับกองทัพนะครับแต่คนที่ใช้ก็ไม่ใช่กองทัพนะ <laughs> เป็นแค่หน่วยงานภาครัฐนะครับก็จะมีกองทัพเรือของอเมริกานะ Navy SEAL นะครับที่รับสองสองหกเข้าประจำการแล้วก็ตั้งชื่อเป็นสองสองหก Mark ยี่สิบห้านะครับก็โด่งดังมาตั้งแต่หน่วยซีลอเมริกานั่นแหละครับที่เขาใช้นะความพิเศษอีกจุดหนึ่งของรุ่น Legion เนี่ยนะครับก็คือเขาจะปาดบริเวณหน้าด้ามให้มันบุ๋มเข้าไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เราสามารถกริปปืนได้สูงขึ้นและบริเวณโครงปืนนะบริเวณตัว Beaver Tail นะครับตัวเนี้ยที่มันจะโค้งขึ้นด้านบนเนี่ยก็ลดขนาดให้มันเล็กแล้วก็สั้นลงนะครับมันก็จะทำให้กริปปืนได้สูงมากขึ้นคุม recoil ของปืนได้ดีมากขึ้นนะครับจับถนัดมือมากขึ้นด้วย พี สองสองหก Legion รุ่นนี้สามารถจุกระสุนในแมกกาซีนได้ทั้งหมด สิบห้า นัดนะครับตัว เก้า มม เนี่ย ที่แม็กเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะครับเนี่ยสิบห้า นัดซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยนะครับเพราะว่าโครงปืนค่อนข้างยาวแล้วก็ใหญ่กว่า พี สองสองเก้า นะครับแต่ความจุกระสุนมันกลับจุได้ สิบห้า นัดเท่ากันกับ สองสองเก้า เลยนะครับเนี่ยให้ดู แมกกาซีนจุได้เท่ากัน แต่แม็กตัว สองสองหกเนี่ยจะยาวกว่า สองสองเก้า เอาแม็ก สองสองหก ไปใส่ในปืน สองสองเก้า ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ป้อนกระสุนปกติ แต่มันจะยื่นยาวออกมานะอย่างที่เห็นนะครับ แต่ถ้าเอา สองสองเก้า มาใส่ สองสองหก เนี่ยใส่ไม่ได้ ยัดไม่ถึงนะครับ มันสั้นไป ตรงนี้ก็แอบผิดหวังเล็กน้อยนะ ปืนขนาดใหญ่กว่า ด้ามยาวกว่า แทนที่จะเพิ่มความจุกระสุนขึ้นมา สักสองนัดก็ยังดีนะ ผมคิดว่าทำได้นะ สองนัดเนี่ย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเขาไม่เพิ่มมาให้นะครับ วัสดุตัวแม็กก็ทำมาจากเหล็กรมดำ ลิ้นแม็กก็จะเป็นโพลิเมอร์นะฮะ เป็นพลาสติกสีดำ ส้นแม็กก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ให้ดูที่ศูนย์ปืนนะครับ ก็เป็นศูนย์ต่อสู้นะฮะ สามารถถอดเปลี่ยนได้ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลัง เป็นศูนย์ Tritium Night Sight นะครับ เรืองแสงในเวลากลางคืน ศูนย์หน้าเนี่ยเป็นจุดเรืองแสงสีเขียวเด่นชัดเลย ทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยมองเห็นชัดมากนะ ศูนย์หน้าเนี่ยทำมาดีก็จะเหมือนกับตัว สองสองเก้า เป็นศูนย์แบบเดียวกันนะครับ เหมือนกันเดะเลย ให้ดูที่คันบังคับต่างๆนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือของเฟรมปืนก็จะมีคันถอดปืนนะครับ วิธีการถอดก็ลองย้อนไปดูคลิปถอด SIG P สองสองเก้า นะครับ เคยทำไว้แล้วถอดเหมือนกันนะครับ ปุ่มตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นคันปลดสไลด์ค้างสไลด์นะครับ ส่วนที่อยู่ริมสุดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นคัน safe ห้ามไกนะครับ ซึ่งคัน safe ห้ามไกก็จะเป็นปีกยืดยาวแผ่ออกไปด้านข้าง สามารถเข้า safe ได้ ทุกจังหวะเลยนะครับ นกแนบชิดกับโครงแบบนี้ก็สามารถเข้า safe ได้นะ เนี่ยผลัก safe ขึ้นมานะครับ ให้มาซ้ายขวาดีมากนะครับ การเข้า safe ของ P สองสองหก รวมถึง สองสองเก้า เนี่ย มันจะทำงานสัมพันธ์กับตัวไกปืนเท่านั้นนะ มันจะไม่เป็นการล็อกสไลด์เหมือนปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดเข้า safe แบบนี้จะดึงสไลด์ไม่ได้ มันจะล็อกเลย แต่ตัวนี้เราสามารถดึงสไลด์นะครับ เพื่อเคลียร์กระสุนออกจากรังเพลิงได้ เข้า safe ก่อนเคลียร์ มันก็จะมีความปลอดภัยนะครับ อันนี้ไม่มีกระสุนในแม็ก สไลด์ก็จะค้างนะครับ เนี่ย สามารถดึงสไลด์ได้ปกตินะครับ แต่เหนี่ยวไกไม่ได้ มันจะล็อกไกเลยนะครับ ต้องปลด safe ถึงจะเหนี่ยวไกได้นะครับ นก cock อยู่ก็เข้าได้นะครับ เข้าได้ทุกจังหวะครับ แล้วตัวไกปืนนะครับ ไกปืนรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็น Single Action Only นะครับ ยิงได้ระบบเดียว จะต้องขึ้นลำง้างนกเท่านั้นถึงจะยิงได้นะ จะต่างจาก สองสองหก รุ่นอื่นที่มันเป็น Double Single ยิงได้สองระบบนะครับ ไกซิงเกิลเนี่ยทำมาดีมากนะครับ ไกหลุดคมครับ ไกไม่ได้ลึกเลยนะฮะ น้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ สี่ ปอนด์ครึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณนั้น ไม่ได้หนัก ไม่ได้แข็งจนเกินไปนักนะ ช่วงแรกที่ลากมาก็จะมีระยะฟรีมานิดหนึ่งนะครับ พอตึงมือก็ออกแรงบีบอีกหน่อยเดียวนะฮะ มันก็จะลั่นแล้วนะครับ ไกถือว่าทำมาดีเลยล่ะ แล้วมีระบบ safety อีกอย่างหนึ่งก็คือสมอล็อกเข็มแทงชนวนที่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวให้ดู Recoil Spring Guide Rod นะครับ Guide Rod ทำมาจากเหล็กนะฮะเป็นแท่งเหล็กหนาๆตันๆเลยอ่ะเนี่ย พูดถึงมิติปืนนะครับความยาวโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดสาม เซนมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เซนแล้วก็มีความหนาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม เซนติเมตรนะครับน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบสี่ กรัมแต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนขนาด เก้า มอมอ เต็มแมกกาซีน สิบห้า นัดก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะครับหนึ่งกิโลกับอีกหนึ่งขีดนิดๆนะครับก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับเพราะว่าปืนรุ่นนี้ก็เป็นปืน full size ลูกดกวัสดุก็ทำมาจากโลหะทั้งกระบอกนะครับ น้ำหนักประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคพูดถึงแง่การใช้งานนะครับเจ้า sig sauer p สองสองหก เนี่ยมันก็น่าจะเป็นปืนต่อสู้ที่เหมาะกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจพกซองนอกออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ถือว่าเหมาะนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนขนาด full size ขนาดมาตรฐานพื้นที่ให้จับด้ามดึงสไลด์เพื่อบริหารกลไกเนี่ยมีให้จับค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะทำให้ง่ายต่อการบริหารกลไกตัวปืนนะครับแล้วก็การยิงเนี่ยก็จะทำให้ได้ความแม่นยำที่เหนือกว่าปืน compact ทั่วๆไปด้วยนะครับเพราะว่าลำกล้องมันยาวกว่านะก็จะมีความแม่นยำมากกว่าอำนาจกระสุนก็เยอะกว่าด้วยนะครับ ก็จะเหมาะกับพกซองนอกถ้าเกิดมาพกในถามว่าพกได้ไหมมันก็พกได้แต่ผมคนหนึ่งแหละที่จะไม่พกนะครับเพราะว่าดูใหญ่เกินกว่าที่จะเอามาพกซ่อนถ้าจะพกซ่อนเนี่ย แนะนำเป็นสองสองเก้าดีกว่านะครับก็เลือกเอาแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ ว่าท่านจับตัวไหนแล้วมันรู้สึกมั่นใจนะครับลืมบอกไปนะครับว่าเจ้าสองสองหกพระเอกของเราที่มารีวิวในคลิปนี้ได้รับความอนุเคราะห์มาจากคุณกัสนะครับคุณกัสซื้อมาเนี่ยเป็นปืนหน้าร้านค่าตัวอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบสองเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดทีแรกเนี่ยเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละสองร้อยนะครับสองเหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma doo gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่หมื่นเหรียญก็เอาเหรียญละสองร้อยเท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสตาโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละสองร้อยครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละสามร้อยนะครับก็เอาเท่าตอนจองครับสามร้อยรวมส่งถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ at sign ด้านหน้าแล้วก็ Ma doo gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับหรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage ma doo gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับสั่งซื้อได้สองช่องทางครับ
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะทดสอบยิงเจ้า sig sauer p สองสองหก Legion SAO นะครับ จะลองยิงดูกลุ่มที่ระยะ สิบ เมตรจำนวน ห้า นัดครับ กระสุนที่ใช้ก็เป็นกระสุน Lead Round Nose หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกรน ที่ผลิตในบ้านเรานะครับ จริงๆมันก็คือลูกซ้อมมาแหละ แต่ต่อไปนี้ผมจะไม่เรียกว่าลูกซ้อมแล้วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มือใหม่เข้าใจผิดว่ามันเป็นกระสุนซ้อมยิงคนไม่ตายนะ จริงๆมันคือลูกจริง ต่อไปนี้ผมจะพยายามนะ ถ้าเกิดไม่เผลอนะ ผมจะเรียกชื่อกระสุนตามหลักสากลแล้วกันนะฮะ คนจะได้ไม่เข้าใจผิดว่ามันเป็นลูกซ้อม <laughs> โอเค บรรจุห้านัดนะครับ ยิงครั้งแรก ยิงจบห้านัดนะครับ ปืนทำงานเรียบร้อยสมบูรณ์ดี แม้ว่ากระสุนยี่ห้อที่ใช้ยิงเนี่ยจะเบานะ เออ ปืนค้างสไลด์ปกติ ยิงนุ่มนวลมากนะฮะ เดี๋ยวออกไปดูเป้ากันนะครับ กลุ่มกระสุนที่ยิงได้ก็เป็นที่น่าพอใจนะ ถือว่าแม่นยำในระดับหนึ่งนะครับ เข้าสิบไปสามนัดนะ เหมือนจะกินซ้ายนิดหนึ่ง ผมเล็งตรงกลางเลย กลุ่มกระจุกอยู่ทางด้านซ้าย กลุ่มกระสุนกว้างประมาณสองนิ้วนะฮะ ไม่น่าจะถึงสองนิ้วดี ถือว่าเป็นปืนยิงแม่น แล้วก็ยิงนุ่มนวลมาก ความรู้สึกเนี่ยเทียบกับสองสองเก้านะ สองสองหกยิงนุ่มกว่านะครับ เพราะว่าปืนมันใหญ่กว่า โครงสร้างมันใหญ่กว่า แล้วการเซตค่าสปริงมาเนี่ยมันมันเซตมา <laughs> รู้สึกว่ามันทำมาได้นุ่มนวลอะนุ่มนวลกว่าสองสองเก้าพอสมควรนะครับ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์เบียร์ทดสอบยิงบ้างนะครับ ใช้กระสุนแบบเดียวกันนะฮะ Lead Round Nose สาม เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกรน บรรจุห้านัดเหมือนกันระยะสิบเมตรเท่ากัน พร้อมแล้วยิงเลยครับ ยิงจบห้านัดนะครับปืนทำงานเรียบร้อยดีออกไปดูเป้าครับจานเบียร์ กลุ่มซ้ายเหมือนกันเลยตำแหน่งเดียวกับที่ปอนยิงเลยนะฮะ
ครับอย่างผมมีห้อยลงมานัดหนึ่งนะครับก็
มีห้อยอยู่นัดหนึ่งนัดสุดท้ายเล็งไปนิดนึง
น่าจะเป็นที่ฝีมือ <laughs> ไกลหวานเจี๊ยบเลย
หวานจริงป่ะ
หวานจริง
ใช้แทนน้ำตาลได้ไหม
น่าจะได้นะ
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> ก็ไกลดีจริงๆยอมรับเลยนะ
ไกดีมาก ไกซิงเกิลของ SIG เนี่ย
อืม
หลังจากที่ผมกับอาจารย์เบียร์ได้ลองยิงเจ้า P สองสองหก Legion SAO กระบอกนี้นะครับไกปืนก็ตามที่อาจารย์เบียร์บอกนะฮะว่า หวานเจี๊ยบนะครับไกดีมากระยะไกลค่อนข้างสั้นหลุดคมแล้วก็ไม่ได้แข็งหนักจนเกินไปนักนะครับ ถ้าเอามายิงปั้นยิงประณีตเนี่ยก็ยังยิงได้แล้วก็ทำกลุ่มกระสุนได้เป็นที่น่าพอใจด้วยนะครับโดยรวมก็ถือว่าดีมากแล้ว SIG Sauer เนี่ยก็เป็นปืนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความแข็งแรงทนทานแล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานค่อนข้างสูงนะครับก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่ามีหลายหน่วยงานหลายประเทศออเดอร์ไปใช้เยอะมากแล้วที่ผ่านมาก็ยังไม่เจอปัญหาหนักๆนะครับ ก็ผ่านมาแล้วทุกสถานการณ์ทุกรูปแบบจริงๆนะครับสำหรับ P สองสองหก ตัวนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณกัสนะครับเจ้าของปืนที่นำมาให้รีวิวที่สนามเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมได้รับชมกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ